คุณผู้ชมครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาทำเอาแฟนๆรายการโหนกระแสเนี่ยแปลกใจอยู่ไม่น้อยเลยครับสำหรับการปรากฏตัวของพิธีกรสาวปุ้ยรสรินที่เธอมาทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยซึ่งหลายคนก็มีคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงได้มารับหน้าที่แทนล่าสุดครับสาวปุ้ยรสรินได้มีการไลฟ์สดเล่าความในใจและที่มาถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับว่ามีสำนักข่าวเนี่ยติดต่อมาสัมภาษณ์ปุ้ยคุยว่าทำไมถึงได้มาจัดรายการโหนกระแสรายการอันดับหนึ่งของประเทศปุ้ยเลยบอกไปว่าเป็นเพราะพี่หนุ่มเคยจัดข่าวใส่ไข่กับปุ้ยหนึ่งครั้งตอนนั้นประเด็นหมูป่าติดถ้ำปุ้ยอ่านข่าวแล้วผู้ใหญ่เนี่ยให้ปุ้ยไปนั่งในข่าวใส่ไข่ไปเสิร์ฟข้อมูลลักษณะอย่างเป็นทางการหน่อยไปนั่งกับพี่หนุ่มครั้งเดียวแล้วเราก็ไม่เคยติดต่อกันเลยไม่มี contact ไม่เคยติดต่อไม่เคยใดๆทั้งสิ้นแต่พี่หนุ่มก็รู้ว่าปุ้ยเนี่ยเป็นผู้ประกาศปุ้ยก็รู้พี่หนุ่มคือใครจนกระทั่งปุ้ยออกจากเทโรช่อง7ปุ้ยก็มาจัด TikTok คนก็จะรู้ว่าปุ้ยเนี่ยจัด TikTok ปุ้ยก็เป็นตัวของตัวเองมากไม่ได้โทษช่องก็มีวัฒนธรรมองค์กรของแต่ละช่องต้องเป็นทางการไม่เล่นเยอะโน่นนี่นั่นพอหลุดกรอบตรงนั้นมาจัด TikTok ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่องปุ้ยจะทำอะไรก็ได้ปุ้ยเป็นตัวเองมากจนพี่หนุ่มเนี่ยมาเห็นความเป็นตัวตนเห็นที่ปุ้ยสัมภาษณ์แขกรับเชิญพี่หนุ่มเห็นน้องคนนี้ทำได้เขาเลยโทรมาถามมาจัดรายการโหนกระแสแทนพี่ไหม3วันพี่หนุ่มน่ารักมากเขาไม่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่รายการเขารายการอันดับหนึ่งทุกอย่างพูดถ่อมตัวมากให้เกียรติปุ้ยมากคำพูดคำจาพี่หนุ่มประทับใจจริงๆไม่ต้องลังเลอะไรต่อให้ปุ้ยเนี่ยมีงานก็จะแคนเซิลงานทุกงานแล้วบอกจัดค่ะมันเป็นเรื่องเหมือนฝันพี่หนุ่มเป็นพี่ชายที่น่ารักมากตอนที่มาคุยกับปุ้ยให้เกียรติมากพี่หนุ่มจะให้เกียรติปุ้ยขนาดไหนหรอปุ้ยต้องให้เกียรติพี่มาชวนปุ้ยทำอยากให้ฟังน้ำเสียงพี่หนุ่มโทรมาชวนปุ้ยตื่นเต้นดีใจมากปุ้ยตอบรับโดยที่ไม่คิดอะไรเลยเมื่อถามว่าจะมีครั้งต่อไปไหมต้องถามพี่หนุ่มจะยังให้โอกาสปุ้ยไหมทุกคนต้องไปบอกพี่หนุ่มว่าอยากให้น้องหนืดเนี่ยมาทำอีกถ้าพี่หน่วงไม่ว่างให้น้องหนืดมาทำแทนได้คนที่ถามเยอะทำไมได้ไปจัดรายการโหนกระแสได้ทั้งที่ผู้ประกาศข่าวหลายคนก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นทำไมถึงเป็นปุ้ยที่ได้ไปต้องขอบคุณ TikTok คนถามว่าทำไมกระพริบตาบ่อยจังของเขาแรงจริงๆพี่หนุ่มบอกปุ้ยศุกร์ที่แล้ววันอาทิตย์ปุ้ยเป็นตากุ้งยิงเพิ่งหายเพิ่งไปเจาะหนองเจ็บตามากปุ้ยนั่งเจ็บตาด้วยต้อง concentrate มีสมาธิกับทีมงานพี่หนุ่มที่น่ารักก็คอย support ปุ้ยพอจบรายการปุ๊บก็ไปเจาะหนองที่ตาปั๊บเลย
มีสำนักข่าวติดต่อมาสัมภาษณ์ปุ้ยอยากจะแบบคุยว่าทำไมถึงแบบได้ไปจัดโหนกระแส เป็นรายการที่แบบอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วแบบคุณได้ไปจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ้ยก็เลยบอกว่าเป็นเพราะพี่หนุ่มค่ะทุกคนพี่หนุ่มเนี่ยเคยจัดรายการข่าวใส่ไข่กับปุ้ยหนึ่งครั้งตอนนั้นประเด็นเรื่องของหมูป่าติดถ้ำอะค่ะจริงๆปุ้ยอ่านข่าวใช่ไหมคะแล้วผู้ใหญ่เนี่ยให้ปุ้ยเนี่ยไปนั่งในโหนกระแสเอ้ยขออภัยค่ะข่าวใส่ไข่เพื่อที่จะแบบไปเสิร์ฟข้อมูลที่เป็นข้อมูลลักษณะคือ ข้อมูลที่เป็นทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปนั่งกับพี่หนุ่มครั้งเดียวแล้วเราไม่เคยติดต่อกันเลยนะคะไม่มีคอนแทคไม่เคยติดต่อไม่เคยใดๆทั้งสิ้นแต่พี่หนุ่มก็รู้ว่าปุ้ยเป็นผู้ประกาศแล้วปุ้ยก็รู้ว่าพี่หนุ่มโอเคคือใคร จนกระทั่ง ปุ้ยออกจากเทโรช่อง7ใช่ไหมคะปุ้ยก็มาจัด TikTok ถ้าทุกคนตามปุ้ยก็จะรู้ว่าปุ้ยจัด TikTok นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะไปขึ้นครูก่อนตลก ปุ้ยจัด TikTok อ่ะปุ้ยก็เป็นตัวของตัวเองมากอ่ะทุกคนเพราะว่า ปุ้ยไม่ได้โทษช่องนะคะเพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมองค์กรของแต่ละช่องใช่ไหมคะว่าจะต้องมีความเป็นทางการไม่เล่นเยอะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้น มันไม่มีทางที่จะเป็นตัวของตัวเองได้แต่ว่าพอเราหลุดกรอบตรงนั้นมา เรามาจัดใน TikTok ของเราเองอะไรเงี้ยปุ้ยรู้สึกว่านี่มันคือช่องปุ้ยอ่ะปุ้ยจะทำอะไรก็ได้อ่ะแล้วปุ้ยก็เป็นตัวเองมากอะไรเงี้ยค่ะจนพี่หนุ่มมาเห็นความเป็นตัวตนแล้วก็มาเห็นที่ปุ้ยสัมภาษณ์แขกรับเชิญอะไรเงี้ยค่ะพี่หนุ่มเขาก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยน้องคนนี้ทำได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบโทรมาถามว่า มาจัดโหนกระแสแทนพี่ไหม3 วันอย่างเงี้ยพี่หนุ่มน่ารักมากเขาไม่ได้แบบคิดว่าแบบตัวเองยิ่งใหญ่รายการเขาคือรายการอันดับหนึ่งแล้วพูดแบบ ดูแบบ ค่ายิ่งใหญ่นะคือทุกอย่างพูดแบบโทษนะถ่อมตัวมากโหนกระแสแทนพี่หนุ่มไหม คือแบบให้เกียรติปุ้ยมากอะให้เกียรติปุ้ยมากอะคำพูดคำจาพี่หนุ่มอะ คือแบบประทับใจจริงๆแล้วก็แบบ ไม่ต้องลังเลเลยต่อให้มีงานอะไรปุ้ยก็จะแคนเซิลทุกงานแล้วปุ้ยบอกจัดค่ะ <laughs> จัดค่ะแล้วปุ้ยแบบ ปุ้ยเหรอคะพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็มันเป็นเรื่องเหมือนฝันเนาะ ทุกคนมันเหมือนฝันจริงๆนะคะ ใช่พี่หนุ่มเป็นสุภาพบุรุษมาก พี่หนุ่มพูดกับปุ้ยอ่ะทุกคนคือทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการสวมหัวโขนเป็นพิธีกรเนี่ยมันไม่ใช่ เอาหัวโขนนั้นนะมาคุยกับน้อง พี่หนุ่มก็คือเป็นพี่ชายที่น่ารักมากตอนที่คุยกับปุ้ยคือให้เกียรติมากคือแบบพี่หนุ่มจะให้เกียรติกับปุ้ยแบบขนาดไหนเหรอพี่แบบปุ้ยต้องให้เกียรติพี่มาแบบชวนปุ้ยทำพี่ให้โอกาสปุ้ยแต่คือแบบ คืออยากให้ฟังน้ำเสียงที่แบบพี่หนุ่มแบบ โทรมาชวนอ่ะทุกคนคือแบบ ปุ้ยตื่นเต้นแล้วปุ้ยแบบดีใจมาก แล้วปุ้ยตอบรับโดยที่ไม่คิดเลย สาวพังงาใช่ค่ะพังงาค่ะทับพุทธค่ะ
ใกล้เคียงกับกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวมีครั้งหน้าเราจะมีครั้งต่อไปไหมต้องถามพี่หนุ่มนะคะว่าพี่หนุ่มจะยังให้โอกาสปุ้ยไหม <laughs> เป้ขอที่ชาร์จแบตหน่อย ถ้าพี่หนุ่มให้โอกาสปุ้ยก็จะไปทำนะคะทุกคนต้องไปบอกพี่หนุ่มว่าอยากได้น้องหนืดมาทำอีกค่ะพี่หน่วงถ้าพี่หน่วงไม่ว่างเนี่ย ก็ให้น้องหนืดมาทำแทนได้นะคะแล้วก็ขอผ้าคลุมด้วย ลายเสือ ใช้น้องชายค่ะ พี่หนุ่มน่ารักมากใช่ พี่หนุ่มน่ารักมาก หนาวนะคะทุกคนขออนุญาตนิดนึงค่ะ คืออันนี้นี่ไม่ใช่แบบฤาษีองค์ใดใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นผ้าแบบผม จะเป็นธรรมชาติจริงเหรอคะจะเป็นธรรมชาติจริงเหรอ พระสงฆ์ฉี่เนี่ยนะ คุณปุ้ยอ่านข่าวช่วงไหนปุ้ยตอนนี้ปุ้ยไม่ได้อ่านข่าวนะคะทุกคน ปุ้ยทำบริษัทของตัวเองนะตอนนี้แต่ว่าปุ้ยจัด TikTok บ้างตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ แล้วทุกคนก็ถามมาเยอะว่าทำไมถึงไปจัดรายการโหนกระแสได้ทั้งที่แบบ ผู้ประกาศหลายคนก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมถึงรสลินปุ้ยได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณ TikTok เนี่ยแหละค่ะ TikTok เนี่ยค่ะ อ๋อปุ้ยจะบอกว่ามีคนคอมเมนต์ว่าปุ้ยอ่ะกระพริบตาบ่อยปุ้ยจะบอกว่าของเขาแรงจริงๆนะคะพี่หนุ่มเนี่ยทุกคนเชื่อป่ะ พี่หนุ่มน่าจะบอกปุ้ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ปุ้ยเป็นตากุ้งยิงขอโทษนะคะ เนี่ยเพิ่งหายเนี่ยเป็นตากุ้งยิงแบบ ต้องไปเจาะหนองอ่ะแล้วปุ้ยก็แบบเจ็บตามากยังมียาอยู่เลยอ่ะเอายาบนหัวนอนให้หน่อยเนี่ยแหละหลังหมอนเนี่ย ที่เป็นซองอ่ะเอา นั่นแหละเอามาเลยนั่นแหละเอามา ไม่ใช่ยารอด เนี่ยทุกคน เนี่ยไม่ได้ขี้โม้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูวันที่ด้วย เนี่ย17เห็นปะ ทุกคนคิดดูนะ วันอาทิตย์เป็นตากุ้งยิง ปุ้ยนั่งแบบเจ็บตาด้วยแล้วก็แบบต้อง concentrate ต้องแบบมีสมาธิกับพี่ๆทีมงานที่น่ารักของพี่หนุ่มที่แบบคอย support ปุ้ยด้วย อ่ะปุ้ยเจ็บตามากอะแล้วพอจบรายการปุ๊บปุ้ยไปเจาะหนองที่ตาเลยอะค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนใต้ค่ะเป็นคน แม่เป็นคนทับปุดพังงาค่ะส่วนพ่อเป็นคนสุพรรณนะคะ <laughs> แหล่งใต้ไม่ชัดเพราะพี่พึงหัดและวันนี้ ไม่ใช่คนใต้คนเชียงใหม่ค่ะพี่น้อง <laughs> หลวงพี่ขายแฟรนไชส์ไว้อุ้ยชอบคอมเมนต์นี้หลวงพี่ขายแฟรนไชส์ไว้แสดงว่าดูจริง <laughs> ทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าทำไมปุ้ยถึงแบบไปจัดโหนกระแสได้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆพูดเหน่อสุพรรณจ้า คุณปุ้ยเก่งมากพี่หมวยไม่ว่างเหรอคะพี่หมวยอ่านเที่ยงค่ะ อยากรู้ค่ะ